สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หรือชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ หากคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ก็ให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เอ เจ เอ อาร์ เอ็น พี เอ ที ที นะคะ อาจารย์แพทค่ะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเอง เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสามสถานะนะคะ เราจะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด เรื่องราวของคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นเช่นไร เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทจะนำมาลงให้ และเพื่อเป็นการจูนพลังงานกันให้ติด และเราจะได้ดูดวงกันได้อย่างค่อนข้างมีความแม่นยำและตรงใจคุณนะคะ ฝากกดไว้เพื่อจะได้ติดตามชมกันเรื่อยๆนั่นเอง เอาละค่ะ มาดูซิว่าเป็นเช่นไรชาวกรกฎในช่วงเดือนนี้ Six of Swords ค่ะ Five of Cups Two of Swords Four of Cups และ Ten of Cups ค่ะ มันเป็นพลังงานที่เรียกได้ว่าความรู้สึกของคุณชาวราศีกรกฎในสถานะของคนที่มีคู่เนี่ยนะ มันอาจจะไม่ค่อยมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยแฮปปี้หรือไม่ค่อยพึงพอใจกับเรื่องราวของความรักนะคะ คนรักของคุณอาจจะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ก็ว่าได้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ตัวคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะนะคะ เป็นคนที่ชอบให้คำแนะนำหรือชอบเป็นที่ปรึกษาให้กับคนที่กุ้มอกกุ้มใจในเรื่องราวของความรักอยู่เสมอ แต่พอถึงเวลาในตอนที่คุณมีปัญหาหรือในตอนที่คุณเครียดปุ๊บเนี่ย บางทีอาการที่คุณเคยปรึกษาคนอื่นไป คุณเอากลับมาใช้กับตัวเองเนี่ยไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้พลังงานของคุณเนี่ยนะ มันจะต้องการคนที่เขาเรียกว่ามีประสบการณ์หรือมีความรู้หรือมีอะไรที่แบบว่าเหนือกว่าคุณ คอยให้คำปรึกษา คอยให้คำคำพูดที่จะเยียวยาความรู้สึกของคุณได้นั่นเอง มันก็เลยเกิดสภาวะแห่งการที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจ ไม่ค่อยได้ดั่งใจในที่นี้กับคนรักและคู่ครองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจที่ตัวเองอาจจะจัดการสภาวะของความรักของตัวเองได้อย่างไม่ค่อยรอบคอบหรือไม่ค่อยได้อย่างเต็มที่นะ แต่การช่วยเหลือคนอื่น คุณสามารถทำมันออกมาได้ดีนะคะ พลังงานคุณบ่งชี้ว่าคุณต้องการความอบอุ่น ต้องการความเติมเต็ม ซึ่งกว่าที่จะไปถึงสิ้นเดือนกันยายน บางทีมันก็อาจจะเจอกับเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกน้อยอกน้อยใจ หรือเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังในหลายต่อหลายครั้งกับคนรักและคู่ครองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องสื่อสารกันให้เข้าใจซึ่งกันและกัน บางทีคนบางคนสื่อสารกันแล้วนะ แต่พูดกันไม่รู้เรื่อง มันก็เลยส่งผลทำให้เกิดอารมณ์ขุ่นมัวได้ง่ายนะคะ แต่บ่งชี้ว่าช่วงปลายปลายเดือนทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ปัญหาต่างๆก็จะหมดลง อ่ะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคนรักคู่ครองชาวราศีกรกฎเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ Wheel of Fortune และไพ่แปดเหรียญ เด็กถือเหรียญและ The Empress ค่ะ อืม คนรักคู่ครองของคุณเนี่ยน่าจะค่อนข้างจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยที่จะใส่ใจกับความรู้สึกในด้านของความรักสักเท่าไหร่นะคะ น่าจะใส่ใจกับเรื่องของงานมากจนไม่ค่อยไม่ค่อยนึกถึงความรู้สึกของคุณคุณชาวราศีกรกฎ บางทีคุณอาจจะต้องการเวลาจากคนรัก แต่คนรักของคุณเนี่ยก็เอาเวลาไปทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เขาน่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ซึ่งมันเป็นโอกาสที่มันจะทำให้เขาส่งผลดีในแง่ของการเงิน เขาก็เลยโฟกัสกับเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ ตัวเขาเองก็ยิ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่ ออกจะเป็นคนเฉยชานะคะ หรือเป็นคนนิ่งๆ มันก็เลยทำให้คุณคุณชาวราศีกรกฎเนี่ย ไม่ว่าจะอ้อนแค่ไหน หรือจะพยายาม เอ่อ ออเซาะแค่ไหน คนรักคู่ครองคุณก็เพิกเฉยหรือมองข้ามนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พลังงานก็โชว์มาว่าในช่วงสุดท้ายนะคะ ในที่สุดแล้วจะมีความเข้าอกเข้าใจกัน และจะมีความเอาอกเอาใจกันเหมือนเดิมนะคะ คือในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนรักและคู่ครองของชาวราศีกรกฎเนี่ยจะใส่ใจในแง่ของการเงิน การลงทุนมากเป็นพิเศษนะคะ อ่ะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน The Tower King of Cup ให้ระมัดระวังนะคะ คำพูดคำจาที่ อ่า ไม่ค่อยถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน Six of Swords นะคะ The Magician และ Ace of Pentacles นะคะ ระวังเรื่องที่ทำให้เรา น้อยอกน้อยใจได้ง่ายก็คือคำพูดนะคะ คำพูดต่างๆที่มันเป็นเหมือนกับหอกดาบคอยทิ่มแทงความรู้สึกซึ่งกันและกัน นั่นแหละค่ะ ต้องพยายามลดทอน ถึงคุณจะน้อยใจคนรักคู่ครองคุณยังไงก็แล้วแต่นะคะ อย่าพูดอะไรที่มันเป็นการตัดรอนหรือตัดทอนความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะต้องใส่ความเข้าใจลงไปให้มากขึ้นนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปได้ตาม ตามแต่ ตามแต่สิ่งที่ควรจะทำได้นะคะ ไพ่บ่งชี้ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะกลับมาปลองดองและแน่นแฟ้นกันมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ตั้งแต่ช่วง น่าจะประมาณสัปดาห์ที่สอง น่าจะสัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายนนะคะ สัปดาห์แรกให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือการคำพูดคำจาที่มันจะเสียดแทงใจกันนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณจะต้องไปแก้ไขสถานการณ์อะไรล่วงหน้าก็เป็นได้นะคะ แต่ในสัปดาห์ที่สองเป็นต้นไปความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้น จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือมีเกณฑ์ที่ ที่จะทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน อาจจะเป็นการที่แบบไปสมัครออกกำลังกายร่วมกันก็ได้ หรือจะทำอะไรบางอย่างที่เป็น แอคทิวิตี้ ที่สามารถทำร่วมกันแล้วมีความสุขด้วยกันได้นะคะในด้านของการเงินจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น นะคะ ในด้านของการเงินทั้งของคนรักคู่ครองและก็ทั้งของตัวของชาวราศีกรกฎด้วยในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ อ่ะมาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม ไพ่ Oracle นะคะ อืม ให้ระวังคำพูดค่ะบางทีการพูดจาที่ ไม่ทันระวังหรือไม่ทันคิดนะคะ มันจะ สร้างความรู้สึกที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกได้ง่าย ไพ่บอกว่านะคะ ในด้านของความรักความสัมพันธ์ ในช่วง เดือนกันยายนนี้ถ้ามีโอกาสนะคะ คุณสามารถที่จะ พาคนรักคู่ครองไป สร้างบุญสร้างกุศลไปปฏิบัติธรรมด้วยกันก็ได้ ถ้ามีเวลานะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาไปทำบุญร่วมกัน หรือ เดินทาง ไปในสถานที่ที่ ใกล้น้ำนะคะ ก็จะส่งผลดีในแง่ของ ความรัก อืม นะคะ ส่งผลดีในแง่ของความรัก ส่งผลดีในแง่ของความสัมพันธ์ ไพ่บ่งชี้ว่าถ้าเกิดมีโอกาสหรือมีเวลามากพอนะคะ ไปทำบุญร่วมกันหรือไปท่องเที่ยวนะคะ ไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ นั่นแหละมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีความสุขมากยิ่งขึ้นในสถานะของคนที่มีคู่ ลองหาเวลาดูจัดสรรเวลาดูนะคะ อะไรที่คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าทำเพื่อคนรักเพื่อคู่ครองได้นะคะ ก็ลองทำนะคะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ยุ่งมากจนเกินไป หรือไม่ได้โฟกัสจนกระทั่งไม่มีเวลาให้กับคุณนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยกัน แล้วก็ลองหาโอกาสทำกิจกรรมอะไรร่วมกันแบบนี้ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ มั่นคงปรองดองกันยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงสถานะของคนคบคนคุยชาวราศีกรกฎ นะคะ ขึ้นไพ่สิบดาบเลย อืม แล้วก็ขึ้นไพ่เก้าเหรียญ Queen of Cups หนึ่งถ้วย และ แปดดาบ อืม พลังงานของคุณ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่จบสิ้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือตัดจบความรู้สึกอะไรที่ มัน มันเจ็บปวดนะคะ ความรู้สึกอะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณถูก คุณถูก ละเมิดหรือถูกล่วง ล่วงเกินในที่นี้ก็คืออาจจะ เป็นลักษณะของ คุณอาจจะตัดจบความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง นะคะ ที่เหมือนกับเขาพยายามจะรบกวนหรือลุกลามความเป็นส่วนตัวของคุณมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าเสียความรู้สึกกับพลังงานเหล่านั้น และคุณก็พยายามอยู่นิ่งๆคนเดียวนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ลำพังนะคะ แต่คุณก็เปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆทันท่วงทีเลยนะ เหมือนตัดจบอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มที่จะมองหาใครใหม่ๆนะคะ ซึ่งการมองหาใครใหม่ๆก็ถือว่ามันเป็นความรักที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังติดอยู่ว่าไอ้ความสัมพันธ์ใหม่ที่คุณมองหา มันก็ยังมีในเรื่องของระยะทางและความไกลมาเป็นตัวแปร มันก็เลยทำให้คุณก็ต้องคงอยู่ในสภาพที่อึดอัดอยู่เพียงลำพัง อยู่เพียงผู้เดียวอะไรประมาณเนี้ย กับคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยอยู่ อันนี้น่าจะมีลักษณะของตัดจบคนคุยคนหนึ่งเพื่อเริ่มต้น การคุยใหม่กับอีกคนหนึ่ง เป็นพลังงานของชาวราศีกรกฎที่อยู่ในสถานะแบบนี้นะคะ เรามาดูซิว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุย ซึ่ง ก็ไม่ได้โฟกัสว่าคุณอาจจะคุยหลายคนก็ได้นะคะ เพราะคุณเป็นช่วงเวลาที่คุณเปิดโอกาส ดูซิว่าเป็นเช่นไร อืม เนี่ยมันมีในเรื่องของระยะทางความไกลห่างจริงๆนะ อ่า คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยน่าจะเป็นคนไกล มันมีไพ่ Temperance ขึ้นมานะ น่าจะเป็นคนไกล มีในเรื่องของระยะทางนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รักสันโดษ อาจจะเป็นพวก introvert ก็ได้ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่พอได้ คบกันได้คุยกัน อืม ถ้าใช้เวลากันมากขึ้น สื่อสารกันมากขึ้น ก็จะมีความเชื่อมต่อกันหรือมี ความรู้สึกดึงดูดกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเขาคนนี้ก็ค่อนข้างจะมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่ไม่ใช่ชอบให้อะไรเข้ามาครอบงำหรือวุ่นวายอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคบและคุยกับคนไกลที่มันเป็นคนลักษณะแบบนี้ จะต้องมี เวลาให้เขาเป็นตัวของตัวเองนะคะ อย่าไม่จำเป็นที่จะต้องคุยกันทุกวัน ไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นกันตลอดอะไรประมาณนี้ คือมี มีให้เขามีโลกส่วนตัวหรือมีสเปซของตัวเขาเอง มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เรียกได้ว่ามีแกปหรือมีช่องว่างที่สามารถ มีอิสระ ให้แก่กันและกันได้ มันก็จะสามารถที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปได้ดีนะ มันมีในเรื่องของระยะทางการรอคอยเข้ามา มาแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไร Hermit <clears throat> The Magician Three of Pentacles Ace of Cups และ Ace of Wands นะคะ ในความสัมพันธ์นี้บางทีคุณอาจจะคุยกับคน ทั้งสามคน สองคนหรือสามคนร่วมกันก็ได้นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณแทบจะทั้งนั้น ไม่มีใครที่จะอยู่ใกล้ชิดคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หนึ่งในการคนคุยของคุณก็จะมีบางคนที่จะค่อยๆลดเลเวลลดระดับความสัมพันธ์ลงไป แล้วก็จะมีบางคนที่จะโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็กลายมาเป็นคนที่พูดคุยกันบ่อยมากยิ่งขึ้น สื่อสารกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับชาวราศีกรกฎก็จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จบสิ้นไป ความสัมพันธ์หนึ่งและเริ่มต้น ความสัมพันธ์ใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ยังมีตัวเลือกเข้ามาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจคุณอาจจะคุยหลายคนก็ได้ และเดี๋ยวพอสักระยะหนึ่งบางคนก็จะค่อยๆนิ่งเงียบหายไปจากคุณ แล้วบางคนก็จะค่อยๆโดดเด่นขึ้นมาในความรู้สึกของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ มีไพ่ที่สื่อถึงความสุขนะคะ การพูดคุย การชี้แจง หรือการรู้จักกันมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ อืม นะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะถูกล็อกดุงด้วยสถานการณ์ต่างๆที่มันบีบบังคับ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนในครอบครัวนะคะ ที่คอยควบคุมคอย control ทำให้ไม่เป็นอิสระ ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นชาวกรกฎมากกว่านะ ที่บางทีก็อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระสักเท่าไหร่ ส่วนคนที่คุณคบคนที่คุณคุยก็อยู่ไกลนะคะ โอกาสแห่งการที่จะได้มาเจอมาเจอกันก็ค่อนข้างยากนิดนึง แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องใช้คำพูด ใช้การสื่อสารต่อกันให้มากหน่อย เพราะฉะนั้นชาวกรกฎในสถานะคนคุยเนี่ย คุณต้องพยายาม ต้องพยายามพูดคุย อย่านิ่งมากจนเกินไป ต้องพยายามชวนคุย ต้องพยายามหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา เพื่อดึงใจดึงความรู้สึกของคนที่คุณคุยด้วยเนี่ย ให้เขามีความรู้สึกว่า อืม ต้องมนอยากจะคุยกับคุณมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าอยากคุยกับคุณมากยิ่งขึ้น สุดท้ายเขาก็อาจจะต้องดิ้นรนหาทางเพื่อจะมาพบมาเจอมาเจอคุณ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนขึ้นได้ แต่ณตอนนี้ ณเวลานี้ในเดือนกันยายนนี้ ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นอะไรที่ยังจับต้องไม่ได้ ยังเป็นอะไรที่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างโสด แต่ต้องใช้คำพูดใช้การสื่อสารต่างๆ เพื่อให้กระชับความสัมพันธ์กันให้มากยิ่งขึ้น และคนที่ไม่ใช่จะค่อยๆหายไป คนที่ใช่จะยังคงอยู่ และจะค่อยๆประ ประคับประคองและพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยให้มันชัดเจนขึ้นได้ในอนาคตสำหรับคนคบคนคุยนะคะ โอเค จบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันนะคะ มาดูว่าพลังงานคนโสดเป็นเช่นไรชาวกรกฎ เจ็ดดาบค่ะ King of Pentacles และ เก้าดาบ ตามด้วย Strength <laughs> กับ The Moon มันเป็นพลังงาน โอ้ย ตุ๊กตาร่วง มันเป็นพลังงานของความรู้สึกของคนโสดที่เรียกได้ว่ายังคงหยุดนิ่งอยู่กับเรื่องราวเดิมๆเก่าๆที่เคยทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด และคุณก็ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ยังคงจมปลักอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่มันยังไม่ค่อยจางหายไปจากความรู้สึกของคุณนะคะ อาจจะเจอกับพลังงานของความรักที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง เต็มไปด้วยการตามสืบตามส่องนะคะ เป็นพลังงานเก่าๆที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากเจอกับเรื่องราวแบบนี้นะคะ พอมาใน เดือนนี้มันก็เป็นเดือนที่คุณอยากจะโสดแบบนิ่งๆเฉยๆ คุณอยากจะไม่อยากสนใจใคร เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ชอบความรักอะไรที่มันเต็มไปด้วยความ ความหวาดระแวง หรือความลับที่มีต่อกันอะไรประมาณนี้ คุณก็เลยมุ่งมุมานะไปในเรื่องของการทำงาน การควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ที่คุณเห็นแล้วมันชัดเจน มันโปร่งใสสำหรับคุณ คุณจะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ในส่วนในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย คุณก็ค่อนข้างจะเหมือนกับ ปิดนิ่ง ปิดนิ่งอยู่กับเรื่องราวที่มันทำให้คุณเคยเจ็บปวดในอดีตอยู่ คุณก็เลยยังไม่กล้าที่จะเปิดใจ ให้กับใครมากมายนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความ สันโดษอยู่ในตัวเองค่อนข้างเยอะนะ ชาวกรกฎในสถานะนี้ ดูซิมีใครจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้หรือเปล่า Page of Pentacles Five of Pentacles The World ค่ะ Two of Cups Five of Cups ค่ะ ก็ไม่ถือว่าแย่ แย่นะ ไม่ถือว่าแย่ว่าจะไม่มีใครเข้ามาในชีวิตนะ ก็มีคนที่ชื่นชอบคุณเหมือนกันนะ จากดูจากไพ่ก็น่าจะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่หรือน่าจะเป็นคนคนไกลนะคะ มีแนวโน้มที่จะเข้ามาชื่นชอบคุณ มีแนวโน้มที่อยากจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับตัวคุณชาวราศีกรกฎในฐานะคนโสดนะ แต่บางครั้งคุณก็รู้สึก รู้สึกเบื่อ รู้สึกเบื่อกับส- สภาวะของความห่างไกลอ่ะ ที่มันจะเป็นตัวแปรอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของความสัมพันธ์ บางทีแล้วเหมือนคบคุยแล้วเหมือนจะไปได้ดี สุดท้ายแล้วมันก็ เข้าอีหลอบเก่า มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ คุณก็ไม่ได้เป็นคนที่จะไม่มีใครสนใจนะ เพราะดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้วอ่ะ มันมีแนวโน้มของคนที่เข้ามาสนใจคุณ เพียงแต่ว่าชาวราศีกรกฎอาจจะไม่ได้โฟกัสอย่างเต็มที่เท่าไหร่ เขาชื่นชอบคุณ แต่คุณอาจจะไม่ชื่นชอบเขาก็เป็นได้ อืม นะคะ ดูเหมือนว่ามันเป็นพลังงานของคนที่อยากได้ความรัก อยากได้ความรู้สึกที่ดีนะคะ แล้วมาชื่นชอบชาวราศีกรกฎ อยากที่จะเริ่มต้นด้วย อยากที่จะนำความรักมาส่งมอบให้ แต่ชาวราศีกรกฎก็ค่อนข้างที่จะมีทีท่าในการสงวนทีท่า ไม่กล้ารับความรักจากใครอย่างเต็มที่นะคะ Ace of Pentacles แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร Wheel of Fortune Page of Swords ค่ะ Four of Wands ความสัมพันธ์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าไม่ ไม่ ไม่ซีเรียสกับ ระยะทางที่มันมีความไกลห่างมาเป็นตัวแปรนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังสามารถคบหากันไปได้เรื่อยๆ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันมันก็อาจจะเจอกับความขัดแย้งหรือการ เอ่อ เข้ากันไม่ได้ในบางเรื่องบางราว บางคนอาจจะภาษาที่มันยังสื่อสารกันได้ไม่ชัดเจนนักในแง่ของ การพูดคุยนะคะ เพราะบางทีถ้าเป็นคนไกลก็อาจจะมีวิบากกรรมในด้านของภาษาเข้ามา แต่ว่าในแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ถ้าใช้เวลากับ กันและกันมากเพียงพอมีโอกาสพัฒนานะ มีโอกาสที่จะ เป็น ความรู้สึกที่มั่นคงชัดเจนกันได้ในอนาคตนะคะ มันขึ้นอยู่กับชาวราศีกรกฎว่าจะเปิดใจรับพลังงานนี้หรือไม่ เพราะว่าคนที่เข้ามาสนใจคุณเขาสนใจคุณอยู่แล้ว แต่ตัวคุณชาวราศีกรกฎนั่นแหละ ที่จะเป็นฝ่ายเลือกหรือเลือกที่จะอยู่นิ่งเฉยหรือเลือกที่จะไม่สนใจ เพราะกลัวในเรื่องของเอ่อ เรื่องราวเดิมๆหรือความสัมพันธ์แบบเดิมๆปัญหาแบบเดิมๆมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะดูแนวโน้มของไพ่ซิเป็นเช่นไร ไพ่เพื่อน เนี่ยไพ่ การแข่งขัน ไพ่ความก้าวหน้านะคะ ไพ่การดูแล และ ไพ่การสัมภาษณ์นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะต้อง คบหากันอย่างเพื่อนก่อนก็ได้นะคะคบหากันอย่างเพื่อนแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปทีละนิดทีละนิดนะคะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันคอยเป็นห่วงเป็นใยนะคะคอยถามไถ่คอย คอยสื่อสารกันอยู่เรื่อยๆมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตก้าวหน้าได้ถ้าชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่คิดมากแล้วก็ไม่ติดใจกับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆแล้วเปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในพีเรียดนี้นะคะซึ่งอาจจะเป็นคนไกลมันอาจจะมีวิบากกรรมหลายอย่างเข้ามาเป็นตัวแปรมันทำให้คุณอึดอัดแต่ถ้าเขาจริงใจที่อยากจะโฟกัสคุณก็ถือว่ามันเป็นเรื่องดีที่จะมีการเติบโตในความสัมพันธ์ขึ้นในอนาคตนะคะขึ้นอยู่กับชาวราศีกรกฎในฐานะคนโสดว่าจะเปิดใจชอบ คนที่เข้ามาหาคุณในพีเรียดนี้ได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวชาวราศีกรกฎนั่นเองซึ่งดูแล้วก็ค่อนข้างจะยากอยู่นะเพราะตัวชาวราศีกรกฎก็ค่อนข้างที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองหรือมีมาตรฐานในตัวเองอยู่ในใจแล้วแล้วคนที่เข้ามาบางทีอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณได้อย่างเต็มที่คุณก็เลยอาจจะคบไว้เป็นแค่เพื่อนกัน ยังไม่พัฒนาสักเท่าไหร่แต่ตัวเขาเองพร้อมจะพัฒนากับคุณขึ้นอยู่กับตัวชาวราศีกรกฎว่าจะเปิดรับให้เขาไปอยู่ในตำแหน่งไหนนั่นเองนะคะขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะโอเคค่ะฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย